ตัวนี้ก็ยัง6 เมตร ตัวนี้ยัง11ตัวนี้ยัง11ตัวนี้
11
ค่าเสียหัวมึงคิดรวมกันในทอเลยก็ได้
รวมแล้ว
เออพี่รวม
รวม
คือเฉพาะอย่างติดตั้ง
เนี่ย มันบริคิดค่าเฉพาะเลย
เอา6 2,400
งั้นก็ใส่ให้มันถูก ปั๊ม3ตัว 2,000 6,000
6,000
6,000 3ตัว
6,000นี่คืออะไรเนี่ย
ไอ้นี่
ตัวนี้ร่วม
รวมค่าพวกท่อส่วนเกินครับ
กับปั๊ม
ที่หักออกมา
อันตัวนี้คือพวกนี้
ใช่ครับ
ตัวนี้คือแล้วก็บวกกับตรงนี้อีก
บวกไอ้ผมบวกแล้วครับไอ้ตัวนี้บวกใส่กันแล้ว
เป็น แล้ว
ได้ 24,000
ตัวนี้บวกยัง
บวกแล้วครับ
บอกแล้วครับ
เป็น 24,000แล้วค่าติดตั้งหมื่น
เอาหมื่นเดียว
ค่าติดตั้งตัวละ 2,000
ตัวละ 2,000
ครับ
ตัวละ 2,000 เป็น 10,000
ครับผม
ครับรวมกันแล้วมันจะได้ตกอยู่ 30,000 32,000
32,400
ครับ
เดี๋ยวอาจารย์จะคุยกับแฟนอีกรอบหนึ่งเนาะแล้วก็จะโทรบอกตอนเย็น
ครับผม
โทรบอกตอนเย็นจะคุยรายละเอียด
ตัวพี่ต้องหาท่อตัวนี้ออกก่อนนะ
เพราะว่าไอ้นี้พี่ ให้พี่ซื้อเป็นพวกสายไฟมานะ
มันถึงจะไม่
เพราะว่าไอ้ถ้าผม สายไฟผมแถม8 เมตรถ้าพี่ซื้อมาอีกถ้าเป็นของผมมันจะคิดเป็นเมตรละ30 บาท
30 บาทพี่แนะนำให้พี่ซื้อมาเลย
มันจะแพง
อ๋อ
ซื้อมาม้วนเดียวก็พอ
ประมาณม้วนหนึ่ง
โอ้ย ไม่พักก่อนบอกแล้วค่อยทำต่อวันต่อไป
นะครับ
ไม่พักก่อนบอกแล้วค่อยทำต่อวันต่อไป
ถ้าจะเอาข้างในให้มันเสร็จก่อนครับเดี๋ยว
อืม
ข้างนอกค่อยมาทำ
อาจารย์ไม่ได้ว่าหรอก อ้าวตกลงมาหนักกว่าเดิมอีก